ก่อนกินกับน้ำมะนาวหวดลงไปเนาะจ้ะ
ใส่อีก
อีกบ่
อืมน้ำส้มยังแซ่บ
เอาสมตัด
น้ำลายแตก
นั่นแหละอุ้ยมันคือดินนะเว้ย โอ้ยมันคือดิน
คิดเอา
เป็นยังไงบัดนี้ตักลองเบิ่งดูค่ะพี่น้อง นานๆในดวงก็สิกินเทื่อหนึ่งเนาะ สองปีแล้วบ่ได้กินเนาะ อืม
ป้าโสดนะ
โอ้มักเป็ดไปบอมากัด มามา
จากกดมัน ตื่อมันไปใส่ เออหอ
เนี่ย
แค่เจ้า
ฮะ
ให้เบิ่ง
กัดกะปิพร้อมมะเขือพร้อมเพิ่นว่า
ยกเบียร์นำสิ
ยกเบียร์นำ
บ่มีข้าว
บรรยากาศ สุดยอด
ลายเรียกใส่ที่
ตอนนี้เชฟกำลังปลดกระดุมกางเกง เพราะว่านั่งบ่ได้
กินหลายดิ
เบียร์เบียร์ก็สุดยอดเลยนั่งเก้าอี้บ่เจ้านั่งยะ นั่งบ่ตั้ง
เลยอ่ะ
เอานี่เอายกก่อนนะยกใส่ จอกใหญ่
ขอแบบอารมณ์ให้ละ
เบียร์กับเบียร์เย็นพี่น้อง แซ่บคัก
ว่า